นี่ค่ะ วันนี้จะพามาดูประเภทหมูบ้างนะคะ หมูหมักนุ่มหมักงา สามชั้นหมักนุ่มหมักงา หมักน้ำผึ้ง หมูบดนะคะ สันคอ สามชั้นสไลด์ทุกคน ถ้าใครสนใจหมูกระทะนะคะ นี่มีหลายรสให้เลือกเลย เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันบ้างนะคะ ทางด้านนี้ก็จะมีปลาดอลลี่นะคะ แล้วก็ไก่หมักนะคะทุกคนทั้งตัวเลย เอาไปย่างได้เลย หนังไก่ปรุงรสจ้า อันนี้เอ็นไก่นะคะ เอาไปทอด ไปต้มยำ ยอดมากเลยที่วันนั้นปุ้ยต้มยำเอ็นข้อไก่เป็นตัวนี้นะ แล้วก็วันนี้สำหรับเมนูวันนี้ที่เราจะเอาไปทำก็คือตีนไก่ค่ะทุกคน ตีนไก่สดนะคะ จะเอาไปต้มโค้ก ตีนไก่ต้มโค้ก แล้วก็จะมีหมูเด้งนะคะ มีหมูปิ้งนมสดจ้า หลังจากที่เราได้ตีนไก่มาแล้วนะคะ เอามาตัดเล็บล้างด้วยเกลือน้ำส้มสายชูทำความสะอาดให้เรียบร้อย ใส่เครื่องลงไปเลยจ้า กระเทียม รากผักชีนะคะ แล้วก็พริกไทยเม็ดค่ะ น้ำโค้กค่ะทุกคน โค้กที่เราดื่มเป็นน้ำอัดลมนี่แหละ ใส่ลงไปเลยนะคะ ปริมาณก็คือใส่ให้ท่วมไก่นะคะ ใส่ซีอิ๊วหวานค่ะ เพิ่มสีสันนะคะ ให้สีสวยงาม ตามด้วยซอสฝาเขียว 1 ทัพพีนะคะ แล้วก็ปิดฝาไว้ให้เดือดจ้า พอเดือดสักพักนะคะ เราก็มาชิมรสดู ปุ้ยลืมใส่ผงรสดีทุกคน เติมผงรสดีลงไปครึ่งทัพพีนะคะ นี่แล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้สักครู่ แล้วก็มาดูค่ะทุกคน นี่ตอนนี้นะคะ ตีนไก่ของเราเริ่มเปื่อยนุ่มแล้วนะคะ ตักไปชิมดูซิเป็นยังไง เรียบร้อยค่ะทุกคน ตีนไก่ต้มโค้กเปื่อยนุ่มมากเลยจ้า